สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม
เป็นไงตา นั่น แต่มันเยอะ
เอาละครับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ก็จะมากินข้าวกับเอ็มเดอร์พี่มะลิน้องมานีนะครับผมวันนี้แมงกะบี้โชว์ฝีมือเจียวไข่นะครับไข่เจียว นะครับ สูตรพิเศษนะครับ มา พูดถึงก็มากินกันเลยดีกว่าแต่ผมขอน้ำก่อนนะครับทุกคน ขอเอาน้ำใส่แก้วก่อน น้ำ ขอขออนุญาตเทน้ำก่อนนะทุกคน แผนกเสิร์ฟน้ำมาทุกคนนะ
ที่วันนี้เน็ตโอเคไหม
เน็ตโอเคครับ ตอนแรกก็เกือบไม่โอเคแต่มันก็โอเคนะครับ
เราเราต้องไอ้นั่นใหม่ โปรแกรมใหม่ ไปเปิดใหม่เพราะมันไม่
เอาละครับเดี๋ยวผมขอเสิร์ฟน้ำก่อนนะทุกคนยังไม่เห็นผมนะเพราะผมมีกล้องเดียวนะครับ
มันเนี่ย มันเนี่ย เนื้อแบบเดียว
นะครับเดี๋ยวไปให้เอ็มเดอร์ครับน้องมณีก่อน
โอ้โห อันนี้แม่แมงเสิร์ฟมาด้วยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เดีย
ก็ต้องเสิร์ฟนะครับพรุ่งนี้ไม่อยู่นะครับไปกำแพงเพชรนะครับ แล้วคุณจะคิดถึงผมนะฮะ
ยังสาย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เท่าไหร่นะพรุ่งนี้สิ
ได้พรุ่งนี้
ก็ไปกำแพงเพชรหลายวันอยู่นะครับ
ดู
อืม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะเก็บภาพ อ่าภาพบรรยากาศนะครับขี่รถอีแต๊กนะฮะ เออเดี๋ยวพาแม่ขี่รถอีแต๊กชมทุ่งนานะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเอ็มเดอร์ยังไง
อืม
วางเลยวางที่เดียวกัน
อืมค่ะ
ข้างหลังแล้วกัน
อืม
มาครับทุกคน มากินข้าวด้วยกัน
อืม
เป็นไงครับไข่เจียวของแมงกะบี้ แต่ว่าไข่เจียวต้องกินใหม่ๆนะ
อร่อย
ทอดแล้วกินเลย
ร้อนๆอืมอ้าว
ตักข้าว
นี่นี่นี่ดูดูสีไข่สิ
อ่า
อืม
จะกรอบนอกนุ่มในไง
อืม
อ่า แบบนี้เลยนะ
ครับ
ทานอยู่ในกลางทุ่ง
แม่นแล้ว
เออเอาก็ได้เดี๋ยวค่อยตักใหม่
มาครับผมอันนี้อะไรอ่ะ
หืม อ๋อเอาแจ่ว
อืม
แจ่ว
เอาอันนี้ไก่เนาะ
อ้าวไม่เอา
อืม
ไม่เอาแตงมาจิ้มแจ่ว
เดี๋ยวเอาลวดออกก่อนนะครับ
อืม
เดี๋ยวเขาบอกเป็นใบนะ
อันนี้เป็นเนื้อแดดเดียว เนื้อโคขุนนะ
อืม มันจะเป็นคนจีนอันนี้ตำหลวงพระบาง
อืม วางนี้ก่อนวางข้างๆใบตองเราเนี่ย
ครับ หลายคนนะครับมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกว่าเอ็มเดอร์ตาบอดนะจริงไหมตอนนี้จริงไหม
ฮะ
หืม
เขาบอกว่าอยู่กับแมงกะบี้แล้วเอ็มเดอร์ตาบอด นะครับขอขอขอถามสักนิดนึงตอบผมได้ไหม ตอนนี้ตามองเห็นปกติไหมครับ
ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ
เอา เอฟ ซี ครับคนที่เม้นต์มาบอกว่าเอ็มเดอร์ตาบอดหมายความว่าไงครับเอ็มเดอร์ยังมองเห็นอยู่ปกตินะ
เห็นไหมคะ
นะครับอืม เอาสรุปตาดีนะฮะ เอฟ ซี นะครับ ตาเสียได้นะครับตาร้ายดีจะเสียได้ใช่ปะอืม
ตาดีได้ตาร้ายเสีย
อ๋อตาดีได้โอเค มา เมนูปลา
อืม อืม
ปลา
น่า
อือ
น่า หมกปลา
นี่แหละ
นะเอาพุงมาให้แม่เหรอ
อืม
อันนี้พุง
มาทุกคน
มันก็นุ่มสิคะพุงเนี่ยมันนุ่มมันอร่อย
อ๋อ
อืม นุ่มไหม
ลุยครับ
อืมเอาพอแล้วตักเยอะ
หาเนื้อ
อืม
ก็มันเนื้อทุกอันปลาน่ะเนื้อทุกชิ้น
ไข่ฝีมือผมนะครับ
อยู่นี่ตรงพุง อร่อย
อืมอืม
อึ๊บนี่
ปลาอร่อย
โอ้โห
หม้ออยู่นู่นใช่ไหม ไข่ก็อร่อยอ่ะ
ฟูสวนใช่อันนี้ไข่อร่อยมาก
อือหือ
กรอบนอกนุ่มในฟูเลย
แต่ว่าของโปรดผมไข่ทอดชะอมนะผมชอบกินมากเลยนะ
อ่า
อมอะไร
ผมผมนี่สาวกชะอมเลยนะ
อ่ะต้นชะอมนี่อยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
ครับ
ต้นชะอมก็อร่อยนะ
ใช่แล้ว
อืม ก็ต้นเห็นต้นชะอมอยู่ไม่ใช่เหรออยู่ริมรั้วนะ
อืม
เอออยู่มุมโน้นเนาะ
ไข่เจียวเป็นเมนูที่ผมไม่ไม่เคยเบื่อนะครับ อืม
อือหือ
อือหือ
อร่อยไหม
เป็นไงบ้างครับวันนี้ละมุนเนาะครับละมุน
อืม
อ่าน้องมณีระวังก้างเด้อ
ไม่เป็นไรปลาตัวนี้จะเป็นก้างใหญ่
อืม ก้างใหญ่ครับ
อืม
อือหือ
กินให้สะดวก
ตัวเอาใหญ่แค่ไหน
เสียดาย เอฟ ซี มีแตงไหม
อืมแต่ไม่ไม่ได้เอามา
มีด้านหลังคุณล้างให้แล้ว คุณคว้าเอาเลย
โอเคนะครับ
อ่ะ
อืมนั่นแหละผักรู้ว่าจะกินอยู่
อ่า
ก็เลยเอาไปทิ้งไว้ใน
น้ำแตงกับน้ำพริก
ในถังให้ เอาไปเลยนี่เนื้อนี่
อ่ะเอาวางไว้ อ่า
ส่วนมากนะครับบ้านผมอ่ะเขาจะพ่อแม่ผมนะเขา ถ้ามีปลาเมนูปลานะ ก็จะต้องมีลูกสมอครับลูกสมออ่อน
อืม ลูกสมอ
อ่อนหรือแก่ก็ได้
อ่ะ
มันจะออกเปรี้ยว
ลูกสมอเป็นยังไง
ฝาด ก็ที่ทองร้อยแม่ไงอยู่ที่โรงรถเต็มต้นเลย
ๆมันมันอย่างนี้ครับสมอนะ ถ้ากินแก่ๆแล้วกินน้ำตามหวานมากเลย
เดี๋ยวนะมันมันเป็นลูกยังไงอ่ะ
อืม
เป็นลูกเขียวๆลูกขนาดเนี้ย ลูกน้อยๆครับ
พี่จีเอามาดองสมุนไพรไง
แต่มันไม่ไม่เหมือนมะขามป้อมนะ
หมากส้มอ
เนื้อจะแข็งกว่า
หมากส้มมออยู่นี่เราเรียกหมากส้มมอ
อืม
หมากส้มมอ ส้มมอดองก็ซื้อกินเขาดองขายอยู่ไงหมากส้มมอหมากแซวไง
ต้นไหนอ่ะ
มีหมากส้มมอหมากแซว
อืม
ต้นมันเริ่มมัน
อร่อย
อยู่ที่ทำงานแม่นะต้นมันเริ่มออกลูกดกมาก
เอ็มเดอร์ต้องเอาซอสมะเขือเทศมา
ยังไม่แก่
มาล้างไข่เจียว
มีซอสพริกเอาไหม
ได้ได้
โอเค อยู่ในรถ
ฮะ
นี่เนี่ยอยู่ตรงนี้
ต้องใส่ซอสเหรอ
อยู่อยู่บนโต๊ะบนโต๊ะ
ซอสมะเขือเทศ
น้องมณีคว้าให้หน่อยอยู่บนโต๊ะเลยตรงกลาง
อืมเอาซอสขวดซอสมาระวังเตะขากล้อง
มันจะเตะอันนี้แหละคนละมือ
อ
อืมื
ม เป็นไง
แล้วก็เมนูที่ผมอยากจะทำก็คือ ต้มข่าไก่นะผมชอบมากเลยนะ
ฮะสองทุ่มสามสิบแล้วเหรอ
อืม ถนัดเลย
ใช่
จ้า
กินได้
เออ อืม
ทำทำเป็นต้มข่าไก่อะ
แล้วก็ห่อหมกใส่ใบยอนะครับทุกคนใส่ไข่อื้อหือนะ
อ๋อ อันนั้นไม่อร่อยอะไม่รู้ทำ
หอม ใบยอบ้านนะ แล้วก็แกงหอยใส่ใบชะพูอื้อหือได้ความมัน
อ่า อ่า
แต่ว่าแกงหอยมีสองแบบครับมีแบบว่า มีมีแบบเอาเอาเนื้อมันออกมาแล้วกับ
ได้
ยังยังไม่เอาออก แต่ไม่เอาออกสนุกกว่า
อืม
หอยจุ๊บไงจุ๊บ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 
จุ๊บ
ถ้าดูดไม่ออกก็เอาไม้จิ้มฟันจิ้มออกมาข้างหน้าครับทุกคน เนื่องจากเขาตัดตูดไม่ไม่ใหญ่ครับมันก็เลยไม่ค่อยออก บางเจ้าเนี่ยลืมตัด
อ่าอย่าไปเตะ
พอพอลืมตัดปุ๊บพอดูดหอยปุ๊บหอยไม่ออก เอฟ ซี
มัน
นะครับปลาก็ดูดหอยจวบจวบกันครับหอยไม่ออกครับทุกคน
อืม
นะฮะหอยไม่ออกทำไมครับ
นั่งดีๆไม่เอาไม่พูด
ดูดต่อไม่ได้นะครับต้องเอาไม้จิ้มฟันแล้วก็แงะมันออกมานะครับผม นี่คือประสบการณ์จากการดูดหอยนะครับทุกคน แน่นอนครับอืม
อืม
อืม อืม
อ๋อเดี๋ยวเดินไปเดินมา
ไม่หนู
น้อง
เดี๋ยวมัน
จะ
มันนี้ไม่
จะเตะ
ไม่กินอีกแล้วครับมามา
อิ่มอะไรแล้ว
เป็นไงบ้างไข่เจียวแมงกะบี้ เด็ดนะ
อร่อยยังคะ
อร่อย
สุกนะจ๊ะสุกครบเลย วันหลังต้องเป็นอ่าชะอม เอฟ ซี ใส่ชะอม
อือฮึ
ผมซื้อชะอมมาเลยก็ได้
อืม
ชะอมนะชะอมริมรั้วแล้วก็มี ชะอมที่นี่นี้ก็มี หลังมากไหมล่ะต้นชะอม
อือหือ น้องมันอิ่มแล้วเหรอ อ่าโอเค
ไปนั่งเล่นอยู่จริงจ้าก่อน
เออนั่งเล่นนะจะเตะกล้องนะ
อืม
ไม่เตะหรอกไม่เตะตอนละเมอเลยแหละ
อืม สรุปปลาปลาทรายใช่ไหมครับ
ค่ะ
ภาษา
อร่อยครับ
ตระกูลเดียวกับปลาสวาย
อร่อยครับ เอฟ ซี สวายกับปลาบึกอยู่ตระกูลเดียวกันไหม
ปลาทรายค่ะตระกูลเดียวกัน
อ่ะ
เนี่ยเขาก็จะหมกส่วนมากก็คือจะใช้หมก
อืม
ใช่ไหมคะทำ
ส่วนมากปลาถ้าเกิดวันหมกนะมันมีกลิ่นหอมครับ
ค่ะ แต่นี่เราหมกหม้อวันนี้เนี่ย
อืม
งานไม่เยอะ เพราะเวลาเยอะเราจะหมกใบตองแล้วก็เอาขึ้นย่างไฟไม่ต้องใส่นึ่งแล้ว
อือฮึ
หมกโดยวิธีย่างอ่ะ
อันนี้ไม่เยอะก็เลยใส่หม้อเล็กเลย
มันยิ่งหอมค่ะด่วนอันนี้อย่างด่วน เมนูด่วนคือใส่หม้อเลย ก็อีกอันหนึ่งก็คือใส่กระบอกไม้ไผ่เลย
อือหือ
เขาเรียกหลามใช่ไหมหลามเนาะ
หลาม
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 พอเทออกมาเนี่ย เอฟ ซี โอ้โห
อืม
หอมมาก
ต้องเขย่าก่อนนะ อืม
วันหลังค่อยทำ
ใช่
ตอนนี้มันยังไม่อยู่ตัวยังไม่ลงตัว
อืม อืม
วันนี้ยุงออก
ฮะ
ฝนจะมารอบดึกก็จะยุงออก
อืม
ช่วงไหน
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
อ่า
<coughs> อืม
อือหือ
แสดงว่าอร่อย
เจริญอาหารมาก
เจริญอาหาร อร่อยไง
อือหือ
แต่ก็ต้องระวังตรงก้างนะ สำคัญครับก้างปลาเนี่ย
เออดีแต่ว่าก้างใหญ่ปลานี้จะก้างใหญ่ไม่มีก้างเล็ก
ครับ
อืม ถ้าปลาตะเพียนเนี่ยก้างเล็กจะกินยาก
กินแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะประหยัดจาน
ฮะ
อืม
เออ
ไม่ต้องล้าง
อืม
อืม
ได้
เดี๋ยวพี่ครับใบกล้วยเก่าเอาไว้ตอนกลับมาจากกำแพงเพชรก่อนนะครับตอนนี้ทำไม่ทันครับ อ่าต้องกลับกำแพงเพชรก่อนไม่ทันจริงๆ ต้องขออภัย แล้วฝนมันตกด้วย
อืม
ค่ะ
ธุระเยอะ
อืมก็เลยให้ฝนมันตกให้หนำใจไปก่อน
พอดีกลับมาฝนก็จะหยุดละ
ใช่ครับ ฝนหยุดเราก็ได้พัฒนาต่อ
มีพายุช่วงเนี้ย
ค่ะ
อืม
อืม ไปกำแพงแล้วไปกรุงเทพเพราะแอดเอ็มมีนัดหาหมอพอดี
อืม
โอเคครับเอ็มจะไปกรุงเทพใช่ไหม
หลบยาว
อืม
ผมจะไปหาแตงโมครับ
อืม
คิดถึงแตงโมมาก เดี๋ยวเจอกันนะครับ เอฟ ซี ถ้าเลยพิบูลสงครามนะครับ ก็ อ่า ผมก็ไม่รู้ว่าลุงแบนยังอยู่ไหมฮะ
อยู่ฮะ
ยังอยู่ใช่ไหม
อยู่อยู่ตลอด
อ่าโอเค ถ้าลุงแบนยังอยู่ก็อยากจะซื้อขนมไปฝากแกหน่อย <laughs> อืม เพราะไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้ากรุงเทพ หลังจากที่ได้ไปทำข่าวแตงโมแล้วก็นานมาก <coughs> คือตอนนั้นน่ะ ประสบปัญหาเรื่องช่อง มันโดน อ่า ปิดสร้างรายได้ เนื่องจากดูดคลิปข่าวมา ก็เลยชะงักไปช่วงหนึ่ง มันทำอะไรไม่ได้ เอฟ ซี ครับ ถ้าไม่งั้นเราก็ได้อยู่ยาวนะ เพราะว่ายอดดีมากเลย คนดูเป็นเป็นพันอะ สูงสุดเป็นหมื่นนะครับ เอฟ ซี นะครับ ไลฟ์สดทีนึง โอ้โห คนมาแล้ว แต่ว่า YouTube เวลาที่แบบเราโดนปิดสร้างรายได้เนี่ย เขาจะปิดการมองเห็นทันทีเลย คนดูผมไม่ไม่ถึงร้อยอ่ะ ก็เลยไม่มีกำลังใจอยู่ ก็เลยต้องกลับมาแก้ไข นะครับ ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่มีที่ไปนะ มีที่ไป แต่ว่ากลับมาที่ที่บ้านเอ็มเดอร์ก่อน
เรามีบ้านพักที่นี่ไงก็เช่ามาที่นี่
มีบ้านพักกกอกอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเราไม่มีที่ไปมีครับ แต่ว่าเราต้องใช้สิทธิ์ของเราครับ เราอยู่ที่นี่ ก็ ใช้เวลากว่าเกือบเกือบสามเดือนนะครับ ได้ช่องคืนมานะครับ ก็ไม่เอาแล้วครับ <laughs> ดูดที่ข่าวพอครับเลิกครับ ถ่ายเอง ครับใส่ซอส
อืม
อืม ซอสมันต้องซอสพริกศรีราชาครับ อันนี้ห่ออะไรเนี่ย ของศรีราชามันจะเข้มข้นกว่า แล้วนี่ภูเขาทองนะครับ ภูเขาทองมันใสๆ เอฟ ซี อืม
อืม
นี่ อื้อหือ อืม
กลายเป็นกล้วยน้ำค้างแล้วนะ
อืม
มันไม่แห้งแล้วเพราะมันน้ำค้างลงแล้ว
อืม ใช่แล้วครับ
มันจะตกอากาศเชื้อ มันก็เลยไม่แห้ง
อืม
อืม
ไปตักต่อที่บ้าน
จะได้ตากหนึ่งบ้านไม่หมดไปแล้วนะ
อื้อหือ
หมดไปแล้วเนาะ
อะไรเหรอ
<laughs> หมดไปแล้วครึ่งหนึ่งนะ
อืม
เนื้อปลาเหลือไหมอ่ะ
อ๋อ
เหลือที่ครับ
เหลือเยอะเลย
นั่น
อืม
เหลือทำไม อันนี้อันนี้อะไร
เยอะเลย อร่อยอะปลา
เนื้อเหรอ
โอ้ไม่ได้กิน
ก็ก็มันจะเป็นชิ้นเนื้ออยู่ทุกอัน
ตำแตงเลย
ปลาน่ะ
เบาๆนะเบา
อืมเบาๆนะ
หืมหมายถึง
มันนัวปลาร้ามาก
ๆบอก เขาบอกว่าเบา
ปลาร้ามาก
อ๋อมันเค็มใช่ไหมเรื่องไง
อ่านัวปลาร้ามาก
อืม ลองดูซิ
มันนี้นัวปลาร้ามาก
โอ้โหเดี๋ยว เจอมะนาวเขาให้เดี๋ยวเอาออกก่อน
<laughs>
มะนาวสำคัญครับถ้าบีบไม่ดีเนี่ยเปลือกขมนะ
อ
ต้องระวังเรื่องเรื่องนี้เป็นอันขาด
ืม อ๋อ ขนาดเนี้ย เป็นไง <laughs> นัวปลาร้า
ถ้าเป็นถ้าเป็นมะกอกป่ามันจะ ความเปรี้ยวความหอมมันจะได้แต่หายากครับ
เออ ยังไม่ใช่หน้ามันเดี๋ยวนี้น่ะ
โอ้โห
ๆอ๋อ
ตื่นครับตื่น
<laughs>
โอ้ เอฟ ซี ครับกิน กินตำแตงนะครับรู้สึกว่าตื่นนะ
อืม
เอฟ ซี
อืม
เหมือนที่หลับไหลขึ้นมาเนี่ยผมรู้สึกสว่างนะครับ <laughs> อืม
อืม
อืมตื่นแล้ว อืม
อ่ะ อ่ะนะนะนะอย่าเล่น
ไม่ได้เล่นจะกิน
เอฟ ซี ครับหลังจากไปกำแพงเพชรแล้วไปธุระต่อก็น่าจะเป็นอาทิตย์กว่าๆนะกว่าจะได้มานะทุกคน เพราะฉะนั้นรอการกลับมานะครับ
หนูจะทำโรงทานไม่ใจไง
พัฒนาแน่นอน รวดเดียวเลย
เดี๋ยวนะทำโรงทานโรงเรียนเมื่อไหร่
หลังจากกลับมาครับผม
ยังยังอืมยังก็เสร็จก่อน
หลังจากกลับมา พอดีมีธุระก่อนก็เลยต้องต้องกลับไปทำไลฟ์เสร็จก่อน
ได้ อ่า
เมื่อสองสามวันก่อนแม่โทรมาบอกว่า หลังคาเปิดนะครับ <laughs> นอกจากลมลมพายุมันมันพัดมาแรงครับสังกะสีเปิดนะฮะต้องต้องไปดูหน่อยเพราะว่า
อ่ะ
ไม่รู้ตะปูที่ตีไม้ไผ่ไว้มันจะอยู่แน่นหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวนะลมมันเปิดให้ทำไมอ่ะเขาไม่
มันพัดมาแรงมาก
ทำอะไรมา
ลมพายุลง
อืม
สองสามวันนี่ไง
อ๋อ
สังกะสีอะสังกะสีอ่าตอกมันเป็นไม้ไง
อืมพายุแต่ที่เรา
อ๋อมันกลายเป็นรถเบนซ์อะรถเบนซ์เปิดได้นะ
อืมอืม
<laughs>
หึเรื่องเรื่องเดียวกันไหมเนี่ย
ฮะ
เหมือนรถมันบอกเปิดหลังคาได้เหมือนรถเหรอ
เปิดประตูเหรอ
อืม
ผมก็นึกว่าแม่โทรมาทำไมอ๋อเขาบอกว่าเดี๋ยวผมกลับไป
หลังคาเปิด
ค่ะทางโน้นจะเป็นลมแรงแต่ที่เราไม่มี
หลังคามันเปิด
ครับ
ทำไมทำไมพายุถึงทำให้หลังคามันเปิดได้อะ
โหลมพายุแรงมากเลยนะ
แรง ทางเราไม่ถึงยังไม่ถึงช่วง
ครับ อือหือ
แล้วตอนนั้นเราอยู่ยังไงเธอหรอ น้ำไม่มาท่วมหรอ ตอนน้ำท่วม
ไม่บ้านเราไม่ท่วม อื้อหือ
เดี๋ยวก็ไปร้านตะนอมไปซื้อของกินอะไรได้
ก็หมู่บ้านเราน้ำไม่ท่วม
มันท่วมถึงไหน
ไม่ท่วมหรอก
ไม่ปีหกศูนย์
ปีหกศูนย์
อืม
อันนี้หกอะไรหกห้าเหรอ
ห้าห้าหกศูนย์
ห้าปีเลยเหรอ
ห้าปีแล้ว
ผ่านมาห้าปีแล้ว
น้ำท่วมเมืองสกล
อ๋อ
อืมแล้วมันท่วมถึงเรามันท่วมถึง
<coughs> ท่อระบายน้ำเขาตันหรือเปล่า
ท่วม
ปกติที่นี่มันไม่ได้ที่ต่ำนะ
ไม่ใช่
อืม
เขื่อนแตก
เขื่อนแตกตายละ
ก็ท่วมหมดเลยทั้งเมืองสกล แล้วก็ เนี่ยทางเขตนี้ก็จะมาถึงบ้านอ่าหนองบัวเตางอยท่วมหมดถึงหนองบัว
อืม
บ้านเราหมู่บ้านเราไม่ท่วมมันหนักมันสูง
แล้วห้วยปลาใหญ่อะ
มันไม่ไหวไหมไม่ ก็มาท่วมอยู่นิดนึง น้ำขึ้นมาแตะขอบถนน
อะไร
หืม
เชฟแมงเป็นอะไร
อืม หืม
ไม่สน อ่ะนะครับ เอฟ ซี ครับก็เรียบร้อยฮะ
อือหือ เอาเอา อือหือ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับแมงกาบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ